สามเรื่องต้องรู้นะก่อนที่คุณจะไปซื้อแอร์มาติดบ้าน หนึ่ง บี ที ยู สอง ประเภทของแอร์แล้วก็ สาม เลือกร้านที่เหมาะสมกับการติดตั้งกับการ service ของเรานะครับ บี ที ยู British Thermal Unit ไอตัวเนี้ยฮะมันคือหน่วยการนำความร้อนออกจากห้องให้จำง่ายๆว่าหน่วยของเขาเรียกว่า บี ที ยู หรือถ้าช่างเขาจะเรียก หนึ่ง ตันเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่ง ตันครึ่งเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู สอง ตันเท่ากับ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ช่างเขาเรียกศัพท์ง่ายๆกันแบบนี้นะครับตัวแปรมันก็จะต่างกันนะครับในการหาค่า บี ที ยู เช่นถ้าเป็นห้องที่เป็นห้องนอนเนี่ยเราไม่มีการเคลื่อนไหวกันเยอะเราเข้าไปเพื่อไปนอนอย่างเดียวนะมันก็จะไม่ใช้ค่าตัวแปรที่สูงมากสองนะครับเราต้องรู้จักก่อนครับว่าประเภทของแอร์ที่เราจะมาติดนะครับมันมีประเภทอะไรบ้าง wall type ก็คือแอร์ที่ติดบ้านธรรมดา wall type ก็คือที่เราเห็นทั่วๆไปครับมีเครื่องเล็กกระทัดรัดมีที่ปล่อยลมแอร์แล้วก็คอมเพรสเซอร์ไปอยู่ห่างๆนะ ceiling type ก็คือแอร์เครื่องใหญ่ๆนะครับติดใต้ฝ้ามีแอร์ฝังฝ้านะครับที่เรียกว่า casted type แล้วก็จะมีแอร์เปลือยอีกอย่างนึงนะครับผมจะมาพูด สี่ อย่างนี้นะฮะซึ่งแต่ละอย่างข้อดีข้อเสียของเขาก็จะแตกต่างกันไปนะสามครับวิธีการติดตั้งมันก็จะไม่เหมือนกันถ้าเป็น wall type เนี่ยมันต้องติดต่ำฝ้าหน่อยสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนยิ่งต่ำลงมามากยิ่งดีครับเพราะว่าเขาจะมี return อยู่ข้างบนถ้าสมมติว่า return มันเตี้ยมากอากาศที่เขาจะเอาไปเนี่ยฮะช่องเล็กพอมันช่องเล็กปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ flow พอมันไม่ flow การทำงานของเครื่องมันก็จะทำงานหนักมันก็เลยต้องติดสัก สิบห้า เซนนะฮะ